บันทึกประวัติศาสตร์ทางศาสนาจีนระบุถึงจักรพรรดิกวงอู่ตี้ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกมีชายาหลักคือจักรพรรดินีกัวซึ่งให้กำเนิดเจ้าชายหลิวหยางผู้ซึ่งต่อมาขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้และยังมีพระนางฉีชี่เป็นพระชายารองให้กำเนิดเจ้าชายหลิวอิง เจ้าชายทั้งสองพระองค์นี้แม้จะต่างมารดาแต่ก็มีความสนิทสนมกัน บันทึกเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนาในจีนเป็นกรณีแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หกร้อยแปด ระบุถึงเจ้าชายหลิวอิงผู้นี้เป็นผู้นับถือหลายศาสนาและเดินทางไปทั่วจนเป็นผู้รู้ทั้งลัทธิเต๋าหวงเหล่าหนึ่งในสำนักคิดที่มีส่วนผสมของจักรพรรดิเหลืองหรือหวงตี้ในฐานะเทพเจ้าดั้งเดิมและเล่าจือที่กลับชาติมาเกิดเป็นต้นทางของลัทธิเต๋า เจ้าชายหลิวอิงยังเป็นผู้รู้ในศาสนาพุทธที่เข้ามาก่อนหน้านี้ จนในปีพุทธศักราช ห้าร้อยแปดสิบสี่ พระองค์ได้รับตำแหน่งศักดินามีเมืองหลวงอยู่ที่เผิงเฉิง พระองค์ให้การสนับสนุนสองศาสนานี้อย่างแข็งขันซึ่งข้อมูลบางส่วนระบุว่าพระองค์ต้องการแสวงหาความเป็นอมตะหรือมีความหวังว่าจะพบยาอายุวัฒนะเช่นเดียวกับจินซีฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฉินขณะที่ลัทธิเต๋าหวงเหล่าและศาสนาพุทธถูกประเมินจากนักวิชาการในสมัยหลังว่าถูกหลอมรวมจนอาจกลายเป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งพระพุทธเจ้า และเล่าจื้อได้รับการปฏิบัติดุจเทพเจ้าที่ได้รับการยอมรับในหมู่ชนชั้นสูง ต่อมาในปีพุทธศักราช หกร้อยหนึ่ง เจ้าชายหลิวหยางขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้ซึ่งเวลานั้นในราชสำนักราชวงศ์ฮั่นส่งเสริมและปกป้องลัทธิขงจื๊ออย่างแข็งขันภายใต้กรอบกฎหมายที่เคร่งครัดแต่ด้วยพฤติกรรมและกิจกรรมที่เจ้าชายหลิวอิงดำเนินอยู่ทำให้เกิดข้อครหาจนสงสัยว่าจะก่อกบฏ จนถึงเดือนธันวาคมพุทธศักราช หกร้อยสิบสาม เจ้าชายหลิวอิงถูกกล่าวหาอีกครั้งจากบรรดาเสนาอำมาตย์ในราชสำนักว่ามีแผนโค่นล้มราชบัลลังก์ซึ่งกฎหมายฮั่นเวลานั้นถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่สุดมีโทษถึงตายแต่ถึงอย่างนั้นจักรพรรดิหมิงก็ทรงปฏิเสธที่จะประหารชีวิตพระอนุชาต่างมารดา มากที่สุดเพียงลดฐานะเป็นสามัญชน และเนรเทศไปยังตันหยาง ในแถบแม่น้ำแยงซีตอนล่าง แต่เมื่อไปถึงยังจุดหมายได้เพียงปีเดียว เจ้าชายหลิวอิง ก็ปลิดชีพพระองค์เอง พระศพของพระองค์ได้รับการฝังด้วยพิธีเกียรติยศในฐานะขุนนางใหญ่แห่งราชวงศ์ หลังการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายหลิวอิง แนวร่วมของพระองค์หลายพันคนถูกจับกุมและทรมาน ขณะที่ชุมชนชาวพุทธในเมืองเผิงเฉิงยังคงอยู่รอด ภายใต้การอุปถัมภ์ของเจอหลง ขุนศึก และผู้นำพุทธศาสนาในเวลานั้น ส่วนที่ตันหยางบริเวณแม่น้ำแยงซีตอนล่าง เชื่อกันว่ามีผู้ติดตามหลิวอิงไปก่อตั้งชุมชนชาวพุทธ ยังคงหลงเหลืออยู่เช่นกัน บันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน จักรพรรดิหมิงแห่งฮั่นก็ส่งทูตไปยังตะวันตก จนกระทั่งมีการนิมนต์พระเซอร์มาตังกัสยปะมาตังคะกับพระจูฟาลัน หรือพระธรรมรัตนะ มายังนครลั่วหยาง และสร้างวัดพุทธแปเบยี่ หรือวัดม้าขาวไว้นอกเมือง ต่อมาจึงมีการแปลพระสูตรออกเป็นคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเล่มแรกในจีน ในสมัยราชวงศ์ฮั่น แต่พุทธศาสนาก็ยังคงจำกัดอยู่ในวงแคบ เฉพาะภายในราชวงศ์เท่านั้น จากนั้นนับตั้งแต่พุทธศักราช หกร้อยสี่สิบ การอิง ราชทูตของจักรพรรดิฮั่นเหอตี้ แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ถูกส่งออกไปเอเชียกลาง ทางตะวันตกเพื่อศึกษาลู่ทางในต้าฉิน หรือจักรวรรดิโรมัน และเมื่อเดินทางมาถึงพาเทีย จักรวรรดิโบราณ ในเอเชียตะวันตก ที่ในยุครุ่งเรืองสุดขีด มีดินแดนตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้ของอานาโตเลีย กินไปถึงบางส่วนของคาบสมุทรอาหรับที่ราบสูงอิหร่าน และหุบเขาเมโสโปเตเมีย เป็นหนึ่งในศูนย์กลาง การค้า และวัฒนธรรม บนเส้นทางสายไหม ที่เชื่อมระหว่างจักรวรรดิโรมัน และจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น ถือเป็นดินแดนที่มีประชากร นับถือทั้งศาสนาโซโรอัสเตอร์ ซึ่งมีต้นทางมาจากตะวันตกของเปอร์เซียโบราณ ศาสนาบาบิโลเนียมีต้นทางมาจากชาวบาบิลอน ในเมโสโปเตเมีย และศาสนาพุทธที่แผ่สยายมาตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอโศกส่งสมณทูตเข้ามายังดินแดนตอนเหนือของชมพูทวีป จนถึงยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิกูซานในสมัยพระเจ้ากนิษกะ ในคราวนั้นการอิง ราชทูตแห่งฮั่นได้เข้าเฝ้าจักรพรรดิปาครัตที่สอง ซึ่งพระองค์ได้ต้อนรับคณะทูตของฮั่นเป็นอย่างดี และถือโอกาสสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยการมอบสิงโต นกกระจอกเทศ และของขวัญอีกมากมาย แก่ราชสำนักจีน จักรพรรดิปาครัตที่สองพระองค์นี้มีโอรสสองพระองค์ องค์โตพระนามว่าเจ้าชายโวโลกาซิสที่สาม องค์เล็กพระนามว่าเจ้าชายปาทาซิริส ดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมาร ดูแลพื้นที่อาณาจักรอาร์เมเนีย ซึ่งเป็นรัฐกันชน ระหว่างพาเทียกับโรมัน ต่อมาในปีพุทธศักราช หกร้ ร้อยห้าสิบสอง ในพาเทียเกิดความวุ่นวาย เมื่อโอซิรอสที่หนึ่ง อนุชาของจักรพรรดิปาโครัสที่สอง ก่อกบฏ และยึดครองพาเทียฝั่งตะวันตก จนปีถัดมา จักรพรรดิปาโครัสที่สอง ก็สิ้นพระชน เจ้าชายโวโลกาซิสที่สาม โอรสพระองค์โต จึงกลายเป็นผู้สืบทอด และยึดครองพาเทียฝั่งตะวันออก หรือที่เรียกว่า พาเทียน้อย ในปีพุทธศักราช หกร้อยห้าสิบหก มกุฎราชกุมารปาทามาซิริสจึงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอาร์เมเนีย แต่รุ่งขึ้นในปีพุทธศักราช หกร้อยห้าสิบเจ็ด จักรพรรดิทราจันหรือมากัสอุลปิอุสสานัสแห่งจักรวรรดิโรมัน ก็เปิดฉากโจมตีอาณาจักรอาร์เมเนีย จนกษัตริย์ปาทามาซิริสต้องลี้ภัย หลังถูกขับออกจากอาร์เมเนียอย่างผู้บอบช้ำ อดีตผู้ครองอาร์เมเนียมุ่งหน้าไปยังพาเทียน้อย ที่อยู่ในความครอบครองของพระเชษฐา โวโลกาซิสที่สาม ซึ่งเชื่อกันว่าที่แห่งนี้เองได้เปิดแนวคิดใหม่ต่อปาทามาซิริส เนื่องจากพาเทียน้อยมีอาณาเขตติดต่อกับจักรวรรดิกูซาน และกลายมาเป็นต้นทางของผู้มีบทบาทสำคัญ จากการแปลพระธรรมวินัยต่อพุทธศาสนาในจีน ที่รู้จักกันในนาม อันชิเก่า ข้อมูลด้านพุทธศาสนาของจีนยืนยันว่าปาทามาซิริสหรืออันซิเกาเป็นผู้รอบรู้แตกฉานในตำราทั้งในประเทศและต่างประเทศ เชี่ยวชาญดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ เชี่ยวชาญในศาสตร์เจ็ดดาวห้าธาตุ สามารถวิเคราะห์ดวงชะตา รวมถึงเข้าใจภาษานกและสัตว์ต่างๆ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ เมื่อมาอยู่ในพื้นที่ที่พุทธศาสนารุ่งเรืองอยู่ อันซิเกาจึงได้รับอิทธิพลทางพุทธศาสนาโดยตรง ซึ่งมีบันทึกว่าพระองค์ได้ศึกษาปรัชญาทางพุทธศาสนามากมาย จนตัดสินใจบวชเป็นภิกษุในนิกายสรวาติวาท ซึ่งแยกออกมาจากหีนยาน หรือเถรวาทตั้งแต่สมณทูตในสมัยพระเจ้าอโศก เดินทางมาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือของอนุทวีปอินเดียและแพร่หลายจนพุทธศาสนามีชื่อเสียงอย่างมากในยุคที่พระนาคเสนบรรยายธรรม จนพระเจ้าเมนันเดอร์ยอมรับ ดังปรากฏในมิลินทปัญหาอันโด่งดัง ก่อนจะแผ่สยาย ไปยังอาณาจักรพาเทีย ราว หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงแปดสิบแปด ปี ก่อนคริสตกาล และได้รับความนิยมในช่วงเวลาที่ราชวงศ์กูซานเข้ามาในดินแดนนี้ในระยะแรก ภิกษุอันซิเกาศึกษาจนแตกฉานก่อนจะเดินทางไปแผ่นดินจีน ในช่วงระหว่างพุทธศักราช หกร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อยเก้าสิบสอง บันทึกราชวงศ์เหลียงระบุว่าเป็นช่วงแรกในรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นหวงตี้ หรือตรงกับช่วงปีที่สองแห่งเจี้ยเหอ แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ในบันทึกระบุว่าเมื่ออันซิเกาเดินทางมาถึงเมืองหลวงลั่วหยางในช่วงเวลาที่พุทธศาสนามีผู้นับถือเฉพาะในราชวงศ์หรือสังคมชนชั้นสูงเท่านั้น และเป็นนิกายที่แตกต่างไปจากสรวาติวาท ซึ่งนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาเชื่อว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนลุ่มน้ำทาริม อันเป็นที่ตั้งของเมืองโคทัน ในระยะแรกเป็นนิกายธรรมาคุปตกะ หนึ่งในสิบแปด ถึงยี่สิบนิกายพุทธศาสนายุคแรกที่แยกมาจากมหิสาสกะ ซึ่งมีความละไม้กับสรวาติวาทแต่หลักธรรมใกล้เคียงกับมหาสังคิกะที่เป็นต้นทางของมหายาน นิกายธรรมคุปตกะนี้เคยรุ่งเรืองภายใต้การสนับสนุนของชาวอินโดไซเทียน ในแคว้นคันธาระ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของชมพูทวีปที่สื่อสารกันในภาษาคันธารี อักษรคโรสถี ก่อนจะเสื่อมลงจากอำนาจของจักรวรรดิกูซาน และไปปรากฏอีกครั้งในลุ่มน้ำทาริมที่เขียนเป็นภาษาโคทัน ดังนั้นในสมัยที่จักรพรรดิหมิงแห่งฮั่นส่งทูตไปยังอินเดีย แล้วเชิญพระกัสยปะมาตังคะ กับพระธรรมรัตนะมายังลั่วหยาง และสร้างวัดม้าขาว จึงเชื่อได้ว่าคัมภีร์ทางพุทธศาสนามีการแปลออกมาจากภาษาโคทัน ในนิกายที่เกี่ยวข้องกับธรรมคุปตกะ ซึ่งภิกษุวสุพันธ์หนึ่งในผู้ก่อตั้งนิกายโยคาจารย์ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ กล่าวว่า ธรรมคุปตกะยึดมั่นกับฝ่ายเถรวาทและต่อต้านสรวาติวาท โดยธรรมคุปตกะปฏิเสธสรวาติวาทด้วยเหตุผลที่ว่าคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์ได้สูญหายไปแล้ว ดังนั้นเมื่ออันซิเกาเดินทางมาถึงลั่วหยางจึงได้ทำการแปลคัมภีร์พุทธพาเทียเป็นภาษาจีนจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นพระสูตรสมาธิของสำนักสรวาติวาทและสำนักวิภาสะจนได้รับการกล่าวขานในนาม ปรมาจารย์แห่งสมาธิและธรรมะ ซึ่งอาจารย์เต้าอันภิกษุปราชญ์สมัยราชวงศ์จิ้นตะวันออกยกย่องการแปลนี้ว่ามีความหมายหลักการชัดเจน คำศัพท์ถูกต้อง เป็นการแปลได้ไพเราะ แม้จะไม่สวยหรู และแปลได้มั่นคงไม่สับสน ส่งผลให้พุทธศาสนาขยายออกไป จนได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนมากขึ้น ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน หลังภิกษุอันซิเกาใช้เวลาในจีนเก้าปี ก็ได้มีโอกาสพบกับภิกษุโลกสะมา หรือจื้อหลัวเจียเชินหรือเจียเชินภิกษุชาวยั่วจื้อแห่งจักรวรรดิกูชานในสายพุทธมหายาน ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากการแผ่สยายของพุทธมหายาน โดยพระอัศวโฆสะและพระวสุมิตรแห่งจักรวรรดิกูซาน พระภิกษุเจียเชินเดินทางมาถึงลั่วหยางในปีสุดท้ายของรัชสมัยจักรพรรดิหวงตี้แห่งฮั่นตะวันออก ราวพุทธศักราช เจ็ดร้อย สิบ และถือเป็นผู้นำพุทธมหายานเข้าสู่จีนเป็นรูปแรกมีการแปลคัมภีร์เป็นภาษาจีนมากกว่าสิบเล่ม เช่นคัมภีร์ปรัชญาปารมิตาและพระสูตรอวตังสกสูตรเป็นต้นซึ่งความโดดเด่นของการแปลคัมภีร์มหายานของเจียเชินมีการใช้ศัพท์ของเล่าจื๊อและเต๋าเข้ามาเป็นส่วนผสมจึงถูกจริตต่อชนชาวฮั่นถึงกับมีคำกล่าวว่าพระสูตรเหล่านี้ล้วนมีความล้ำลึกและลึกลับให้ความสำคัญกับความจริงและไม่เสริมแต่งจึงได้รับการเผยแพร่อย่างรวดเร็ว จึงกล่าวได้ว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่แปดพุทธศาสนาได้หยั่งรากในจีนทั้งนิกายธรรมคุปตกะที่มีมาแต่เดิมก่อนจะถึงการเข้ามาของนิกายสรวาติวาทและมหายานซึ่งเดินทางเข้าสู่จีนในเวลาไล่เลี่ยกันและดูเหมือนว่าคัมภีร์ในฝ่ายมหายานที่ครอบคลุมปรัชญาอวตังสกะรัตนกูฏและนิพพานมีอิทธิพลต่อคนรุ่นต่อมาทั้งปรัชญาหลักคำสอนไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับในชนชั้นผู้ปกครองแต่ยังแพร่หลายสู่ราษฎร และกลายเป็นสำนักคิดที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลาต่อมา แม้กระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าศาสนาพุทธจะเข้ามาหยั่งรากได้อย่างแข็งแรงเนื่องจากความเชื่อเดิมของชาวฮั่นยังคงจดจ่ออยู่กับศาสนาพื้นบ้านคัมภีร์อี้จิงแนวคิดเล่าจื้อในเต๋าเต๋อจิงและลัทธิขงจื๊อที่มีมา และอาจผันแปรไปตามความต้องการของฝ่ายอำนาจหรือราชวงศ์ที่เข้ามาปกครองในแต่ละช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ยืนยันว่านับแต่ระยะแรกของราชวงศ์ฮั่นเน้นไปที่ขบวนการหวงเหล่าแต่ต่อมาก็ถูกบดบังในสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ที่ยกลัทธิขงจื๊อเป็นปรัชญาการปกครองภายใต้ความเชื่อท้องถิ่นที่ยังคงมีราชินีแม่แห่งตะวันตกจากหลักฐานจารึกกระดูกทำนายของราชวงศ์ซางในฐานะผู้แจกจ่ายความเจริญรุ่งเรืองอายุยืนยาวและความสุขชั่วนิรันดร์ ดังนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นองค์ความรู้ใหม่หรือความเชื่อใหม่ที่ถูกแนะนำให้เป็นที่รู้จักซึ่งถือเป็นน้องใหม่ที่ต้องใช้เวลาสั่งสม ปีพุทธศักราช หกร้อยแปดสิบหก ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตระกูลจางซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเมืองเฟิงมณฑลเจียงซูที่เริ่มต้นด้วยจางเต้าหลิงหรือฟู่ฮั่นผู้นำทางศาสนาจนถึงจางลู่ได้จัดระเบียบดินแดนเป็นสังฆมณฑลก่อตั้งลัทธิเต๋าเป็นศาสนจักรของปรมาจารย์แห่งสวรรค์ในยุคแรก โดยพัฒนามาจากวิถีแห่งข้าวห้าเมล็ดต่อมาในระหว่างปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ช่วงเวลาปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเกิดขบวนการวิถีแห่งสันติภาพสูงสุดในจงหยวนที่ราบภาคกลางเป็นกบฏชาวนาที่เรียกว่ากบฏโพกผ้าเหลืองเป็นขบวนการทางศาสนาและการทหารจากลัทธิเต๋า โดยตระกูลสำคัญที่นำโดยสายตระกูลจางเช่นกัน มีจางเจวียและจางหลิว เป็นผู้นำ มีจุดมุ่งหมายต่อต้านราชวงศ์ฮั่นเป็นหลัก หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งสงคราม ขบวนการปรมาจารย์แห่งสวรรค์ รอดพ้นหายนะ และปลอดภัย เพราะไม่มีจุดมุ่งหมายจะเข้าแทนที่ราชวงศ์ฮั่น ขบวนการนี้จึงเติบโตและขยายอิทธิพล กลายเป็นศาสนา จนถึงช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก การเมืองภายในราชสำนักก็เข้าสู่ความวุ่นวาย เมื่อจักรพรรดิฮั่นเซาตี้ขึ้นครองราชย์ อำนาจของขันทีที่สั่งสมมานานก็ถูกกำจัด โดยอำมาตย์หยวนเส้า หรือที่รู้จักกันในชื่ออ้วนเซียว มีการกำจัดขันทีไปมากกว่า สองพัน คน แต่ต่อมาตงจัว หรือตั๋งโต๊ะข้าราชการแห่งราชสำนัก เข้ายึดอำนาจในนครลั่วหยาง แล้วปลงพระชนจักรพรรดิฮั่นเซาตี้ในปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสาม ก่อนจะยกหองจูเหียบ พระอนุชาต่างมารดาขึ้นแทน ในนามพระเจ้าเฮียนเต้ เป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดขณะพระชนมายุแปดพรรษา แล้วย้ายเมืองหลวงไปยังฉางอาน ประวัติศาสตร์บันทึกว่าช่วงเวลานี้ตั๋งโต๊ะเถลิงอำนาจและปกครองบ้านเมืองอย่างโหดเหี้ยม จนสองปีให้หลัง อองอุ่น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ล่อลวงให้หลี่ปู้ หรือลิโป้ ขุนศึกฉีตูเว่ย หรือผู้บังคับการทหารม้า และบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะให้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะจนเป็นผลสำเร็จ ก่อนจะพาจักรพรรดิกลับยังลั่วหยาง แต่ถูกนายทัพเฉาเฉา หรือโจโฉยกทัพเข้าสู่ลั่วหยาง แล้วอัญเชิญพระเจ้าเฮียนเต้ไปยังนครฮูโต เมืองหลวงแห่งใหม่ของจักรวรรดิ แต่โดยพฤตินัยโจโฉใช้พระเจ้าเฮียนเต้เป็นไพ่ตาย เพื่ออ้างความชอบธรรม และกำจัดขุนศึกที่เป็นศัตรู ควบคุม และใช้อำนาจบริหารบ้านเมืองในนามจักรพรรดิจนเดือดร้อนไปทั่วแผ่นดิน แต่เส้นทางอำนาจของโจโฉก็สะดุดลงในฤดูหนาวปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมื่อเขาพ่ายแพ้แก่ขุนศึกฝ่ายใต้ อย่างเล่าปี่ และซุนกวน ในยุทธการเซ็กเพก ประวัติศาสตร์ศาสนาในจีน ระบุช่วงเวลานี้ว่า ในปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ลัทธิเต๋าได้รับการรับรอง หลังจากสนับสนุนให้โจโฉขึ้นสู่อำนาจอย่างถูกต้อง เล่าจื๊อได้รับการยอมรับในฐานะเทพเจ้า ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่สอง และลัทธิเต๋าก็ได้รับการปลูกฝังค่านิยม ลงในส่วนอื่นๆของจักรวรรดิ ในฐานะเป็นฝ่ายเน้นพิธีกรรม และการสารภาพบาป จนพัฒนาเป็นโครงสร้างทางศาสนาอย่างเป็นระบบ ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องในศาสนาพุทธวางตัวเงียบ เข้าขั้นปลีกตัวออกจากศูนย์อำนาจ จนถึงในปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสาม เมื่อโจโฉเสียชีวิตลง เฉาผี หรือโจผี บุตรชาย ขึ้นสืบอำนาจแทน และใช้โอกาสนี้ถอดถอนจักรพรรดิเฮียนเต้ออกจากบัลลังก์ แล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ อันถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่น และเป็นจุดเริ่มของการกำเนิด อาณาจักรสามก๊กที่รู้จักกันดีในนามวุยก๊ก จกก๊ก และง่อก๊ก ส่วนพุทธศาสนาก็ตกอยู่ในภาวะซวนเซไปตามแรงกระเพื่อมของสงครามที่ต้องแข่งขันกับศาสนาพื้นเมืองและลัทธิเต๋า และถูกเรียกเป็นเชิงดูหมิ่นว่าเป็นวิถีแห่งอสูร และความคืบหน้าของการปักหลักพุทธศาสนาในจีนนับจากนี้ก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้น ซึ่งจะนำมาเสนอใน episode ถัดไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ